ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี การสร้างภาพสามมิตินะครับด้วยโปรแกรม powerpoint นะครับผมใช้ ตัวปี สองพันสิบ นะครับนะครับ ก็ มาทำกันเลยนะครับ ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับแล้วก็สร้างแผ่นเปล่าขึ้นมานะครับ จากนั้นจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าไม่มีก็มาที่ตัวแทรกนี่นะครับ ใช้รูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ ใช้ นะครับ คราวนี้พอได้ตัวนี้เสร็จแล้วนะให้เราคลิกขวานะครับเลือก จัดรูปแบบรูปร่างนะครับ ให้เราเลือกแต่ระดับไปนะครับเสร็จแล้วก็ปิดแล้วแต่ว่าใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้จะใช้เป็นสีขาวหรือสีพื้นเมื่อกี้ก็ได้นะครับ อ่านะครับจากนั้นนะครับจากนั้นให้เราเอารูปภาพมาใส่นะครับ ก็ เอาให้เต็ม ของเขานะครับ จากนั้นก็ control Control D นะครับ Control D ก็ดีนะครับ ลากมาไว้ข้างนอกนี่นะครับเสร็จแล้วก็มาคลิกตัวเดิมนะครับ จากนั้นนะให้เรามาที่ตัวนี้ crop นะครับ crop ไปเลยนะครับ ก็ดูสัญลักษณ์ด้วยนะครับต้องให้เป็นรูปนี้นะครับเดี๋ยวแล้วก็ลากลงมานะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราคลิกที่ข้างนอกนี่นะครับ แล้วก็คลิกที่ข้างในครั้งหนึ่งนะครับ อ่าคราวนี้มาที่ crop นี่นะครับ เลือก crop ตาม รูปนะครับเนี่ยนะครับก็ใช้ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ แล้วแต่ว่าจะใช้ขนาดไหนนะครับ ก็นะครับ อ่าหลังจากเสร็จตัวนี้ หลังจากเสร็จตัวนี้แล้วนะครับให้เราคลิกข้างนอกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับนำภาพที่เรา copy ไปเนี่ยมาใส่นะครับก็ดูว่าวางให้มันตรง ตรงพอดีนะครับ ตรงให้มันตรงพอดีนะครับ อืม จากนั้นจากนั้น ก็ให้เรานะครับมาที่ตัวนี้นะครับเอาพื้นหลังออกนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ คราวนี้ก็ให้เรา ปรับขึ้นไปนะครับ อ่าคราวนี้พอได้อย่างนี้นะครับให้เรามาคลิกตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับคราวนี้ก็จัดการ ยิงขึ้นไป นะครับแล้วก็ ครับ อืมขึ้นจังเลยนะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ โอเค อ่าคราวนี้ไอ้ตัวนี้มันไม่ได้นะครับก็อัพดูใหม่นะครับตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็มาที่ตัวนี้ นะครับ คลิกแล้วก็ลากขึ้นไปนะครับ อืมเดี๋ยวนะครับ ต้องเอาใหม่ มันมีปัญหาตรงนี้นิดนึง โอเคนะครับหลังจากที่เราได้ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็มาคลิกข้างนอกออกนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับคราวนี้พอเราได้ตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ย จะสังเกตว่าไอ้รูปพวกนี้มันยัง มันยังขาดออกมาจากกันอยู่นะครับ นะครับก็ให้เราคลิกข้างนอกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ลากคลุมนะครับจะได้เป็นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็คลิกขวานะครับ มาที่การจัดกลุ่มนะครับ จัดกลุ่มครับ เสร็จครับเรียบร้อย นะครับก็เป็นการแนะนำวิธีการทำภาพสามมิตินะครับด้วยโปรแกรม powerpoint แบบง่ายที่สุดแล้วนะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำวิธีการ ทำภาพสามมิตินะด้วยโปรแกรม powerpoint นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ผม